ผมเอามาแค่นี้แหละ
เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงทั้งนั้นเลย
ใช่
สองเหรียญนี้แท้จบลครับนี่จบลพุทธกำจร
จะทันใช่ไหมครับ
ทันครับทันเด็กปี13ปี15
ฝากวอน FC ช่วยกดไลค์และกดแชร์ ฝากไว้นำแน่คนผู้หายก็มีหัวใจ
ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกคนนะครับอย่างเป็นทางการนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไป วัดเขาบันไดอิฐนะครับ วัดของหลวงพ่อแดงนะครับ ผมก็เคยพาเพื่อนๆมาวัดหลวงพ่อแดง รู้สึกจะ2รอบแล้วนะครับ รอบนี้น่าจะเป็นรอบที่3นะครับ วันนี้เราจะ พาเพื่อนๆมาเช็คราคา วัตถุมงคลอีกครั้งนะครับ แล้วก็จะมาดูว่า ทางวัด มีวัตถุมงคล รุ่นใหม่ออกมาหรือเปล่านะครับ และวันนี้ก็ มีน้องเขาจะเอาวัตถุมงคล มาให้ทางวัดดูด้วยนะครับว่า แท้หรือไม่แท้นะครับ เพราะว่าวัตถุมงคลเขาก็ได้มาจาก เหมือน สืบทอดกันมานะครับ จากรุ่นสู่รุ่นนะครับ วันนี้ก็เลยจะเอามาให้ทางวัดพิสูจน์ด้วยว่า เหรียญไหนแท้เหรียญไหนทันหลวงพ่อแดงนะครับ วันนี้เราก็เดินทางมาและก็ติดตาม การเดินทางครั้งนี้ไปด้วยกันนะครับ นี่ครับมาถึงวัดแล้วนะครับ วันนี้ เอารถส่วนตัวมานะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะขับรถขึ้น ทางนี้เลยครับแต่เวลาลงจะลงอีกด้านนะครับ เวลาขึ้นจะขึ้นด้านนี้นะครับสำหรับ วัดเขาบันไดอิฐวัดของหลวงพ่อแดงนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกจิอาจารย์เมืองเพชร ที่ มีชื่อเสียงนะครับ สำหรับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ วันนี้ติดตามและรับชมไปด้วยกันนะครับ ตอนนี้เรากำลังขับรถขึ้นไปครับ ที่นี่ลิงเยอะมากนะครับเพื่อนๆถ้ามาก็ ระมัดระวังกันด้วยนะครับ เราจะถือพวกอาหารนี่ลิงมันก็จะมาแย่งนะครับ ก็พยายามเก็บใส่กระเป๋าดีๆนะครับ แล้วก็ เก็บของไว้ในรถดีๆ ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยเฝ้าให้นะครับ ถ้าเรามีเอารถมาเองมาจอดนะครับ แต่ก็ให้เราระมัดระวังกันนะครับ สำหรับหลวงพ่อแดงนะครับแห่งวัดเขาบันไดอิฐท่านก็เป็นพระเกจิที่มีญาณสมาธิแก่กล้านะครับ มีจิตตานุภาพ สูงพอที่จะเพ่งเครื่องรางให้ขลังได้นะครับ วัตถุมงคลของท่านแต่ละชิ้นนะครับ สุดยอดเลยนะครับเป็น ก็จะมีพวกผ้ายันแล้วก็เหรียญลงยันของหลวงพ่อแดงจึงมีผู้นิยมเสาะหาไปบูชากันมากนะครับ แม้ท่านจะมรณภาพไปตั้งแต่วันที่ 16 มกราคม พ.ศ. 2517 นะครับเพื่อนๆ แต่ความนิยมเลื่อมใสศรัทธาความเชื่อมั่นใน ฤทธิ์และก็อภินิหารและอาคมขลังในวัตถุมงคลของ หลวงพ่อแดงก็ยังไม่เสื่อมคลายนะครับ ตอนนี้ก็จะพาเพื่อนๆไปกราบ รูปเหมือนของหลวงพ่อแดงนะครับ ตามผมขึ้นมาเลยครับ หลวงพ่อแดงหรือพระครู ญาณวิราชนะครับเกิดที่ตำบลบางจากอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี บิดาชื่อนายแป้นมารดาชื่อนางนุ่มนะครับนามสกุล อ้นแสงนะครับเกิดเมื่อวันพุธขึ้น2ค่ำเดือน11พ.ศ. ก็ 2422 นะครับ หลวงพ่อแดงก็มรณภาพด้วยโรคชราเมื่ออายุ 96 ปีนะครับพรรษาที่ 74 ก่อนมรณภาพท่านเคยพูดกับ พระประหลัดบุญส่ง ธรรมปาโรนะครับรองเจ้าวาดวัดขณะนั้นว่า เมื่อฉันหมดลมหายใจแล้วอย่าเผาให้เก็บร่างฉันไว้ ที่หอสวดมนต์ และให้เอาเหรียญที่ปลุกเสกรุ่นหนึ่งใส่ปากไว้พร้อมเงินพดด้วงหนึ่งก้อน ส่วนนี้ฉันเอาไปได้และให้เอาขมิ้นมาทาตัวฉันให้เหลืองเหมือนทองคำ ตอนนี้ก็จะพาเพื่อนๆมา เช็คราคาวัตถุมงคลนะครับนี่40ก็มีนะครับเป็นล็อกเก็ตเล็กๆเหรียญละ40นะครับ ล็อกเก็ตเล็กๆสวยๆครับ นี่100ก็มีนะครับ เป็นล็อกเก็ต นี่แบบลงยานะครับ แบบเหรียญลงยา มีทั้งขอบสีทองแล้วก็ นี่100นะครับล็อกเก็ต200ก็มีใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ นี่300นะครับ นี่ก็300เหรียญลงยานี่ก็300นะครับเพื่อนๆนี่สวย แล้วก็เป็น พระเนื้อผงนี่100นะครับ นี่100เนื้อผง ก็มาตรงนี้ เป็นเนื้อรมดำนะครับ300นะครับสำหรับเหรียญนี้ นี่100ก็มีเพื่อนๆ เหรียญนี้ก็100เหรียญนี้300ขออภัยเหรียญนี้300เหรียญนี้300ตรงนี้เท่าไหร่นี่ตรงนี้100เพื่อนๆ100นี่จะเหมือน เป็นรูปไข่ นี่200ด้านล่างนี่200ด้านบนเมื่อกี้100นะครับ นี้300ครับ300เป็นล็อกเก็ตแล้วก็ มีเพชรประดับ
เต็มบาท นั่นแหละของปลอมยังทำไม่ติด
นี้เหรียญเท่าไหร่ 50 บาทนี่เหรียญ 50 บาท
แท้ แล้วสอง
เก็บมาได้ไง
นี่ขอเช่า
นี้เป็นพระผงนะครับ
ขี่เข้ามาตั้ง2 ปีกว่าเขาจะจบ
ราคาเดียวกัน50 บาท แล้วก็จะมี
นี่รูปหล่อแล้ว
รูปหล่อท่านนะครับ นี้ไม่แจ้งราคานะครับ
นี่ให้ แม่ทัพก็ไม่ทันหลวงพ่อออกวัดนี้เหมือนกัน ใช่
นี่เหรียญคุกเข่าหลวงพ่อแดงนะครับ 3,000 นี่ทางวัดบอกทันหลวงพ่อนะครับ
ออกไปแล้วสองค่าย
2517
แล้วถ้าเราไม่ได้ไปเนี่ยจะล็อก
2517นี่
ว่าพ่อแดงเป็น
เหรียญคุกเข่าครับเหรียญคุกเข่า
ใช่ แกจะเอาเตรียมไว้แจกงานกลางปี
เหรียญคุกเข่าหลวงพ่อแดงนะครับนี่ 3,000 เพื่อนๆทางวัดบอกเหลือไม่เยอะนะ ใครสนใจก็ มาเช่าบูชาได้นะครับ มีโอกาสก็มาเช่าบูชาได้นะครับที่วัด ทางวัดก็ไม่ได้จัดส่งนะครับ สำหรับวัตถุมงคลหลวงพ่อแดงนะครับ เพื่อนมีโอกาสก็ มากราบหลวงพ่อได้นะครับราคาวัตถุมงคลก็ไม่สูงมากครับ300-400ประมาณนี้นะครับ
อืม
รับรองได้ไปเปิดบาทนาคเนี่ยพระเครื่องทั้งนั้นครับ
อันนี้ล่ะแม่ครับ
พระเครื่องทั้งนั้นเลย สมัยโบราณเขาทำมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วโยม
แต่เหรียญเนี่ยไม่แน่ใจมันเหรียญรุ่นไหนหรอพี่
เดี๋ยวดูให้ครับ แม่ทัพก็ไม่ทันแม่ทัพเขาโหวกเหมือนกันครับ
อ๋อ
ผมดูหน้าผมรู้เลย ไม่ต้องดูตำหนิเลยครับ อันนี้ดี อันนี้พึกกำจรครับ ปี15อันนี้แท้นี่ทันหลวงพ่อ
โอ้
อันนี้แท้เลยครับ
เนื้ออะไรเหรอพี่เนื้ออัลปาก้าป่ะ หรือเนื้อ
นี่น่าจะเป็นเหรียญเงินด้วยโยม
ฮะ
เหรียญเงินนะครับ
ผมเอามาแค่นี้แหละ
เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงทั้งนั้นนะ
ใช่ เหรียญเงินแท้
สองเหรียญนี้แท้จบลครับนี่จบลพึกกำจร
แท้ทันใช่ไหมครับ
ทันครับทันเด็กปี13ปี15อันนี้ไม่ดีย้อนยุค
อ๋อนี่ยันอยู่ผมว่าแล้วมันดูแปลกๆไงไม่รู้ แต่ที่บ้านมีที่ผมเอะใจมีอยู่ผมเอามาแค่นี้ นอกนั้นดูแล้วมันไม่น่าไม่เก่าอยู่อะไร
อ๋อนั้นมาจากบ้านเหรอ
อันนี้ไม่ดี
ของเก่า
ไม่ทับก็
นะครับไม่ดีครับ
ไม่ใช่ไม่ดีครับ
เปิดให้ดู
ไม่ดี เหรียญนี้
เนี่ยถ่ายไปเลยโทรศัพท์ถ่ายไปเลยครับเนี่ยจบลบล็อกหนาสวยๆ 6,000 กว่าบาท บล็อกบาง 3,000 กว่าบาท
นี่ เหรียญหนา
จบลแล้วของอันนี้นะ อันนี้รุ่นนี้
นี่ก็แท้เหรอ
แท้ครับ
โอ้สุดยอดเลย
เนี่ยคือกำจร
เนื้อเงินด้วยมั้งอะ
โอ้เนื้อเงิน
อย่า
โอ
ที่หนึ่ง
ไปขัดนะโยมถ้าขัดเสียเลยนะครับ
้
เสียผิวเลยเหรียญพยายามอย่าขัดครับ บางคนเห็นขนมสนิมขึ้นขัดจบเลยราคาไปเลยล่ะโยมบอกให้ มันอยู่สภาพไหนให้มันอยู่สภาพนั้น
นี่ราคาประมาณไหนครับ
บางคนแหมเหรียญดำเหรียญสกปรกเอาไปแช่กระทิงแดงเซ็ตเช้ามามันกัดแดงหมดแล้วครับ
นี่ราคาประมาณไหนถ้าตี
เหรียญพระกำจรอยู่ 4-5 พันอยู่ถ้าเหรียญเงินก็ 10,000 กว่าครับ
ไม่ดู
ภาพนี้ก็เป็นผ้ากำมะหยี่นะครับ500นะครับ ส่วนภาพนี้นะครับ100นะครับที่ยังไม่เข้ากรอบนะครับแต่ตอนนี้ภาพที่เข้ากรอบ ทางวัดหมดแล้วนะครับ ถ้าเข้ากรอบก็500นะครับ นี้เฉพาะภาพก็100นะครับเป็นภาพหลวงพ่อแดงนะครับ หลังจากพาเพื่อนๆชมวัตถุมงคลแล้วตอนนี้ก็จะพาเพื่อนๆเข้าไปชมถ้ำนะครับ สำหรับตำนานวัดเขาบันไดอิฐนะครับ ก็มีหลายตำนานเล่าขานนะครับ ตำนานแรกบอกว่าวัดแห่งนี้เคยเป็นเสมือนคุก ที่มีไว้ขังพระศรีสินในฐานะกบฏของแผ่นดินนะครับ ตัวของพระศรีสินนี้สืบเชื้อสายมาจากพระเจ้าทรงธรรม บุรุษกษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาองค์หนึ่งนะครับ ส่วนอีกตำนานก็ระบุว่าที่นี่เป็นที่พระอาจารย์แสงผู้ชำนาญเรื่องเวทมนต์คาถา และเป็นอาจารย์ของพระเจ้าเสือ เคยมาอาศัยที่ถ้ำแห่งนี้นะครับ มานั่งวิปัสสนา และพระเจ้าเสือเคยมาที่นี่ประจำก่อนออกศึกทุกครั้งนะครับ หากตำนานก็คือตำนานนะครับ รู้เพียงว่าอย่างน้อยความสำคัญของวัดนี้ก็คือ เกี่ยวข้องกับราชวงศ์แห่งกรุงศรีอยุธยานะครับ นี่ครับ ถ้ำที่เขาบันไดอิฐแห่งนี้มีถ้ำอยู่มากมายนะครับ มีถ้ำประทุน แล้วก็ด้านในถ้ำมีแท่นที่ในอดีตเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิตรงกลาง ลงบันไดไปก็จะมีรูปปั้น พอลงไปสุดบันไดเป็นโถงกว้าง มีพระพุทธรูปปางมารวิชัย หรือว่าปางสะดุ้งมารนะครับ ประมาณ 45 องค์นะครับ อยู่รายเรียงติดผนังถ้ำทั้งสองฝั่งนะครับ แหงนหน้าดูสูงขึ้นไปนิดจะเป็นผนังถ้ำที่มีหินย้อยตะปุ่มตะป่ำก็ถือว่าเป็นถ้ำที่สวยงามเหมือนกันนะครับ แต่ก็ต้องบอกเพื่อนๆไว้นะครับ ต้องมาหลายๆคนหน่อยนะครับ เพราะในถ้ำมันก็มีทางซอกแซกเหมือนกันเผื่อหลง นี่ถ้าผมมาคนเดียวผมก็ไม่กล้าลงเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกแล้วครับ แล้วก็จะพาเพื่อนๆขึ้นไปด้านบนนะครับ หลังจากออกนอกถ้ำแล้วก็จะขับรถขึ้นไปกราบพระองค์ใหญ่ บนภูเขาวัดเขาบันไดอิฐนะครับ ผมมาครั้งที่แล้วนะครับ ผมใช้บันไดขึ้นไปนะครับ แต่วันนี้เราจะขับรถขึ้นนะครับ เวลาขับรถก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าเราจะขับขึ้นภูเขาแล้วก็มีรถสวนลงมาด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆ ขับรถขึ้นก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ เพราะว่าก็อันตรายเหมือนกันนะครับสำหรับ ขับขึ้นบนภูเขา ต้องค่อยๆใจเย็นๆนะครับ เพราะด้านข้างก็เป็นหุบเหวทั้งนั้นนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆขึ้นไปกราบ พระองค์ใหญ่ข้างบนนะครับ ผมมา2 ครั้งผมก็ปีนอย่างเดียวครับตอนนั้นไม่ได้เอารถมานะครับ ปีนทางบันไดก็ได้นะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังพวกลิงนะครับ ลิงที่นี่จะสนมากนะครับ ใกล้จะถึงที่หมายแล้วครับ ขับรถขึ้นภูเขาต้องระมัดระวังนะครับนี่ครับ มองเห็น พระองค์ใหญ่แล้วครับ จอดรถไว้นี่นะครับเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นบันไดไปนะครับ ขึ้นมาบนนี้ก็จะเห็นวิวทิวทัศน์ของเมืองเพชรบุรี ได้ไกลเหมือนกันนะครับ ถือว่า บรรยากาศดีเลยทีเดียว นี่ครับเพื่อนๆมีโอกาสก็มากันได้นะครับ ที่ วัดเขาบันไดอิฐนะครับหลวงพ่อแดงนะครับ ผมมาเที่ยวนี้ก็เป็นรอบที่3นะครับ สำหรับวัดหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามมารับชม ก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพราะเราจะพยายามลงคลิปทุกวันนะครับสำหรับการเดินทางไปเช็คราคาวัตถุมงคล ตามวัดต่างๆนะครับไปเท่าที่เราไปได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ เม้นมาบอกว่า ไปวัดต่างๆ ก็รอหน่อยนะครับ ถ้าเรามีโอกาสได้ไปเราก็จะพยายามไป ทุกวัดที่ FC เม้นมานะครับ ถ้าวัดไหนอยู่ไกลมาก หรือว่า เส้นทางไม่สะดวกเราก็อาจจะไม่ได้ไปนะครับ ก็ต้องขออภัย วันนี้ขอบคุณมากมายเลยครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆ